เทคนิคนะครับ เทคนิคการซอยไม้นะครับ ทุกคนรู้จักการซอยไม้ไหมครับ อ่า ผมมั่นใจว่าทุกคนรู้จักการซอยไม้ และทุกคนรู้จักการซอยคัดไหมครับ ซอยคัด ผมมั่นใจว่าถ้าใครที่ดู อี พี แปด ไปแล้วนะครับ จะซอยคัดเป็น วิธีการซอยคัดของเรานะครับ ง่ายมากนะฮะ วิธีการซอยคัดนะฮะ ง่ายมาก นั่นก็คือเป็นการที่เราลดปริมาณ Lot ของเราลง บางคนบอก เฮ้ย มันลดได้ด้วยเหรอ ลดได้ สมมติผมใส่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ Lot ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ น่ะ แล้วถ้าเกิดผมต้องการที่จะให้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ของผมอ่ะ มันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นก็คือมันจะหายไปหนึ่งถูกต้องไหม วิธีของเราง่ายๆครับ เราไม่ต้อง close ไม้นั้นทิ้ง เราไม่ต้องคัดไม้นั้นทิ้ง แต่เราให้ไป order close แต่ไม่ต้องกด close แต่เป็นการกดเอาออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คุณเข้าใจความหมายไหม คือเราไม่ต้องการจะปิด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แต่เราต้องการจะปิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า บางคนบอกมันยังไงวะ ยกตัวอย่าง สมมุติผมมี Lot ผมอยู่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ มีวาดไหมเนี่ย เดี๋ยววาดกับโน้ตได้ไหมเนี่ย นะฮะ โอเค มา เดี๋ยววาดกับโน้ตเอานะครับ อ่ะ สมมุตินะครับ ผมมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ผมต้องการจะปิดออก นั่นก็คือซอยคัดออกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้ว Lot ของผมเนี่ย มันก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เพราะผมต้องการจะปิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นคือผมต้องการจะ close แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิธีของผมก็คือเลือก volume close นะครับ ผมต้องการจะปิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถูกต้องไหม ผมก็ไปที่คำว่ากำไร ถ้าเป็นมือถือก็คือปัดแล้วไปเครื่องหมายติ๊กถูกอะใช่ไหม เครื่องหมายที่แบบจะ close อะครับ แล้วคุณจะเห็นออเดอร์ข้างบนไหม ศูนย์จุดห้าศูนย์ ของผมนะครับ ผมแคปแล้วกัน เพื่อจะได้มองเห็นชัดๆ อ่า อ่า มองเห็นไหม มองเห็นไหม ผมต้องการจะเอา ศูนย์ เอ่อ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ของผมเนี่ย ให้เหลือ ให้เหลือนะ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ให้เหลือนะ ใช้คำว่าให้เหลือ จาก หนึ่งจุดห้าศูนย์ ให้เหลือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ผมต้องเอาออกเท่าไหร่ครับ มาตอบครับ ผมต้องเอาออกเท่าไหร่ ให้ผมเหลือแค่ไม้เนี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์ พอ ตอบด้วยเลยครับ ไม่ตอบไม่ไปต่อนะครับพี่น้องนะครับ ตอบด้วยครับ ไม่ตอบไม่ไปต่อนะฮะ ผมต้องเอาออกเท่าไหร่ครับ แหม บวกเลขเอง ไม่ยากหรอก ช่วยตอบหน่อย มีอะไรปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะฮะ
เสียดายกราฟไม่วิ่งเนาะ
ในการ ในการไลฟ์สดนะครับ เสียดายวันนี้กราฟไม่วิ่งนะ มีคนบอก ไอดิวบอก วันนี้กราฟไม่วิ่ง ไม่งั้นก็น่าจะเห็นภาพชัดกันไปแล้วเนาะ แต่ แต่เดี๋ยววันจริงไปลองดูก็ได้นะครับ อ้าว นี่มีคนตอบมาแล้วครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ
อ๋อไม่งั้นเราใช้ demo ของ Exness ได้ไหม
นะฮะ เด เด demo ที่เป็นของ Exness
พวก Ethereum
แล้วเทรดพวก Ethereum อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออได้แต่ต้องเปิดพอร์ตเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวนี้เลยไง แต่ไม่เอาเสียเวลา โอเค เดี๋ยวไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด เสียงมันดัง ไม่ต้องปิด ไม่ต้องทำอะไรนั้นนะ อยู่เฉยๆ เอาขึ้นเลย เอาปกติเลย พอไม่ต้องไปแตะมาแล้ว เสียงดังเข้าไมค์หมด ดิวนี่นะ มาฮะ ต่อกันหมดแล้วเนาะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ วิธีของเราก็คือเราจะซอยคัดครับ นะฮะ อ่า ลบ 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 รูปภาพ อ่ะ โอเค ผมก็ต้องไปแก้นะครับ ศูนย์จุด เอ่อ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ย ผมก็จะไปแก้เอาออก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นะฮะ ผมก็จะแก้นะครับ อ่า นี่ อ่ะ เปลี่ยนจากเลข หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ เป็นเลข หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วไม่เชื่อนะครับ คุณลองกดคำว่า close with profit เลยดิ คุณลองกด close with profit เลย พอคุณกดปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะปิดในปริมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แต่ไม้ของคุณเนี่ยมี หนึ่งจุดห้าศูนย์ จริงไหม อ่ะ ไม้ของคุณมี หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะ แต่คุณปิด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คุณเอามาลบกันเลย แน่นอนครับ มันไม่ยาก เข้าใจง่ายๆ ทุกการบวกเลข ตรงนี้มันก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นมาคุณก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ไม้นี้ของคุณปริมาณ Lot มันก็จะลดลงครับ ปริมาณ Lot มันก็จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ง่ายๆนะครับ เก็ตไหมเอ่ย เก็ตนะ ถ้าคุณจะทำกี่ไม้ล่ะ คุณจะทำกี่ออเดอร์ คุณก็ทำแบบนี้แหละ ซอยไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเทคนิคนี้นะครับ มันก็มีสอนใน อี พี แปด ซึ่งผมสอนไปนานละ แต่บางคนเนี่ยเขาก็ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะฮะ เพราะนั้นอันนี้ก็คือมาบอกกันสั้นๆนะครับ เป็นคลิปที่แบบกระชับฉับไวนะฮะ ดูปุ๊บรู้เรื่องเลยนะฮะ แต่